สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น สิบเอ็ด ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น สิบเอ็ด ก็คือจะมีไลฟ์ให้นะก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน ที เฟก เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน บี ที ซี จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคน ทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงอ่าคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าจะมีเนี่ย อ่ากดกดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คืออ่าเปิดพอร์ตอ่า XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็อ่าสำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะกดกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย เค ที อาร์ ตรงนี้เนาะ KTRJ3 อ่ะก็จะเข้ามาในอ่า ไอ บี ของช่องทำอ่าของช่องตามผมลงทุนอ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่าพอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในอ่าในไลน์ไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็อ่าผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเออเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าอ่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆหนึ่งเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือนไม่ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูเราดูยังไงมีมีเป้าแนวต้านมาเป้าอ่าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านมาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์เนาะตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที เดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับแผนทองคำ ไปดูแผนของเมื่อวันศุกร์กันก่อนเนาะแผนวันศุกร์รอบกลางวันก็คือโอ้โหเล่นตามไอเดียเลยเนาะก็คือมองว่ามันจะลงมาหาอะไรฮะลงมาหา target โซนล่างเนาะซึ่งนี่แถวๆโซนเนี้ยเราเล่นอะไรฮะเราเล่นเด้ง sell เนาะแผนที่ทำไว้ให้ตอนกลางวันก็ช่วงนี้นี่นี่ช่วงนี้เนาะประมาณสักสิบโมงตรงนี้เนาะเนี่ยราคาก็คือย่อลงมาจนถึงแนวรับโซนนี้เนาะแล้วก็เด้งขึ้นมารอบหนึ่งอ่ะยืนโซนนี้ไม่ได้ตรงนี้เราเล่นเราเล่นเด้ง sell ลงมาคือแผนแผนรอบเช้าก็คือเราเล่นตรงนี้เนาะเพื่อลงมาหา target โซนล่างแถวๆโซนล่าง ซึ่งมันก็อ่าลงลงมาไม่ถึงนะ ลงมาแค่ ห้าเก้า เสร็จแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาหาที่เดิมเนาะแล้วก็ทำทำอะไรเอ่ยทำสัญญาณ bearish divergence ชุดนี้เนาะแล้วก็หลุด swing low ตรงนี้ลงมาก็มองมองลงต่อไปหาเป้าหมายโซนล่างเป็นแผนรอบเย็นก็คือตรงนี้เนาะอ่ามองลงไปถึง target โซนล่างแต่มันขาดไปนิดเดียวเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนาะแต่ว่าคืออ่าถ้าอ้างอิงจากแผนรอบกลางวันก็คือก็ลงมาถึงแนวรับพอดีเนาะแล้วสุดท้ายก็ดีดขึ้นไปอ่าไปหา target โซนบน แต่ก็มองว่าถ้ามันจะขึ้นต่อก็คือ break break swing สอง สองแปดแปดหนึ่ง ตรงนี้ได้ก็มองขึ้นไปหาแถวๆสัก สองแปดแปดเก้า ถึง สองแปดเก้าสาม ซึ่งตรงนี้เราจะเล่นเด้ง sell อ่า rebound ปุ๊บแต่เดี๋ยวโซนนี้เราจะเล่นเด้ง sell ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเร่ง sell ลงมาเนาะก็มันมาไม่ถึงตัวนี้ก็คือมีประกาศตัวเลข non farm เนาะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเฮ้ยตัวเลข non farm เนี่ยมันมันเป็นตัวเลขที่ออกมานี่เป็นยังไงเนาะก็จาก swing low ฟืดดีดรวดเดียวขึ้นมาตรงนี้เนาะปึ้งแล้วก็จากตรงนี้ปุ๊บเราเล่นเด้ง sell ลงมาฟืดลงมาเกือบเกือบจะจะหลุด low นะแต่ก็ไอเดียที่ให้ไว้ก็คือมองว่าตรงนี้มันเป็นเรามองเป็น demand zone เนาะเพราะมันมีมันมีการทิ้งไส้สุดท้ายมันก็ทิ้งไส้ฟืดแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้ แต่ว่าก็ยังยังมองถึงการเล่นเด้ง sell แล้วนะตอนนี้นะเพราะว่าโหจากข้างล่างตรงนี้เนาะนี่ swing low จากจากขอบตรงนี้เนาะ ลงมาข้างล่างเนี่ยประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เหรียญเนาะแล้วก็จาก low ไป high เนี่ยสามสิบห้า เหรียญโดยประมาณ แล้วก็จาก high นี่ตรงนี้เนาะแล้วลงมาที่ low เนี่ยประมาณสักสามเกือบเกือบสามเอ่อเท่าไหร่นี่เนี่ยจากตึก อ่าลงมาถึงข้างล่างโซนนี้เนาะประมาณ สามสิบสาม เหรียญนะโอ้โหได้คือเล่นกันดุเดือดเลือดพล่านมากจริงๆของของวันศุกร์เนาะทีนี้เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราไปดูแผนอ่าวันวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวก่อนไปดูแผนก็คือเราไปดูข่าวก่อนไปดูข่าวก่อนว่าเฮ้ยข่าวที่มันสะท้อนออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันเป็นอ่ามันเป็นยังไงบ้างอ่าไปดู สัปดาห์ที่แล้วอ่าสัปดาห์ที่แล้ว วัน วันที่เจ็ดเนาะ เอ่อเจ็ดถึงเจ็ดอ่ะนี้แล้วกันเอ๊ะ วันสิ้นสุด อะไรวะ เดี๋ยวนะ อ่าวันที่เจ็ดนี่ เอ่อ เจ็ดถึงเจ็ดอ่านี่ อ่านี่วันวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ตัวเลข non farm นะการจ้างงานที่ออกมาเนี่ยคือเฮ้ยคือน้อยกว่าน้อยกว่าโอ้โหน้อยกว่าการคาดการณ์น้อยกว่าการคาดการณ์นะคือลดลงแบบลดฮวบเลย แล้วก็เป็น sentiment ที่ทองคำเนี่ยไอ้นี่คือทองคำควรจะดีดแรงก็คือตามตามอะไรฮะตามข่าวตรงนี้แหละ คือมาเมื่อวันศุกร์ผมไปปั่นจักรยานเนาะ <laughs> มาดูอีกทีก็โอ้โหตลาดแม่งวิ่งกันเดือดดูเดือดเลื่อนพลาดหมดแล้ว ตัวเลขเดิมเนี่ยไม่ใช่ไม่ตรงนี้ตัวเลขเดิมตรงนี้ไม่ใช่ สามแสน เค นะน่าจะเป็นสอง สอง สองร้อยเจ็ดสิบ เค อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าแล้วก็ตัวเลขคาดหวังอยู่ที่ หนึ่งหกเก้า เค เนาะแต่ตัวเลขออกมานี่คือน้อยกว่าคาดการณ์มันก็เลยทิ้งไส้ลงมาข้างล่างแล้วก็ยิงขึ้นไปก็คือเป็นเป็นการหนุนทองคำเนาะอ่าอัตราการแต่ว่าอัตราการว่างงานก็ลดลงนะอัตราการว่างงานลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง basis อ่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มีการแถลงนโยบายของเฟดตอนสี่ทุ่มเออก็คงจะเป็นไอ้เรื่องนี้แหละที่ทำให้ทองมันลงมาอีกรอบหนึ่งเนาะตอนสี่ทุ่มเออใช่ไหมสี่ทุ่มใช่ไหม เออประมาณสี่ทุ่มพอดีแหละอ่ะไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันเลยตอนนี้แล้วกันเนาะอ่าไปดูในภาพใหญ่ก่อนในภาพใหญ่ time frame week เนี่ยโอ้โห ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีการทิ้งไส้ยาวข้างบนเลยแต่ว่าให้ดู volatile นะให้ดู volatile ของตลาดคือเอาเอาเป็นว่าถ้าสัปดาห์นี้ถ้าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะมีการย่อพักตัวลงมาอย่างน้อยก็ควรจะย่อถึงสักครึ่งหนึ่งตรงนี้เนาะประมาณสัก สองแปดสองแปดแถวๆโซนนี้ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวชุดนี้เพื่อรักษาโมเมนตัมของการขึ้นต่อนะแล้วก็ดูรูปแบบการขึ้นเนาะขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สัปดาห์ติดต่อกันนะหกสัปดาห์ติดต่อกันปกติเนี่ยอย่างอย่างอย่างท่อนนี้เวลาเราดูเนาะ เวลาที่มันขึ้นรวดเดียวเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นไป หนึ่ง สอง สามเนี่ยสี่ ห้า หกเนี่ยแล้วก็ทิ้งไส้แล้วก็ rebound อยู่แถวๆโซนนี้แล้วก็พักตัวอะไรประมาณนี้เนาะปกติจะเล่นอยู่ประมาณสักหก หกสัปดาห์นี่แหละถ้าถ้าเราอ้างอิงจากการขึ้นแบบว่าทีเดียวเนาะเนี่ยอย่างเนี้ยหนึ่ง สองไอ้นี่เป็น delay เนาะสามเห็นไหม delay เนาะสี่ ห้า หกเนี่ย เล่นอยู่ประมาณอยู่หก หก หกสัปดาห์เนาะที่ว่ามันจะขึ้นแบบเขียวยาวเขียวยาวแต่นี่คือขึ้นมารวดเดียวเนาะอ่ะอย่างท่อนนี้สิดูท่อนนี้ อ่ะขึ้นเป็นหนึ่งใช่ไหมอ่ะสองตรงนี้เนาะสาม สี่ ห้า หกอ่ะแล้วก็ delay เนี่ยแล้วก็ขึ้นต่อไปอีกหน่อยสองแท่งเทียนเนาะนี่ก็เหมือนกันก็ลุ้นประมาณนั่นแหละแต่ว่าคือเริ่มที่จะทิ้งไส้แล้วเนาะแต่ว่าอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยยังมี target ในการขึ้นอยู่ในภาพใหญ่เนาะก็อยู่ที่อะไรครับสองเก้าสี่สี่ซึ่งเป็นเป้าหมายของราคาทองคำตรงนี้เนาะนี่ประมาณสัก สองเก้าสี่สี่ ที่เป็นเป้าสุดซอยของ time frame week เนาะในส่วนของ time frame day เนี่ยในส่วนของ time frame day time frame day นี่แท่งเทียนนี่คือโอ้โหเป็น เขาเรียกเป็น อ่า falling star เนาะแบบ ทิ้งดาวตกอ่ะเป็นเป็นแท่งเทียนดาวตกก็คือทิ้งไส้บนฟืดแล้วก็ทิ้งตัวปิดลงมาข้างล่างแต่ว่าไม่ได้ปิดแท่งแดงนะโอ้โหถ้าปิดแท่งแดงนี่คือชิบหายเลยนะคือโอกาสที่มันจะลงต่อนี่สูงมากก็ เริ่ม เริ่มที่จะเห็นโมเมนตัมของการของการพักตัวนะมามองว่าเริ่มที่จะเห็นโมเมนตัมของการพักตัว ไอเดียที่เรามองไว้ก็คือเรามองว่าทองคำเนี่ยในภาพในภาพของ time frame day ยังยังมีเป้าขึ้นของชุดใหญ่ตรงนี้เนาะ ชุดใหญ่ก็คือตรงนี้แหละก็คือ สองเก้าห้าหกอ่าสองเก้าสี่ สองเก้าสี่ห้า สองเก้าสี่หก ตรงนี้เนาะแล้วก็ cluster กับ week พอดี แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือแถวๆสักสองร้อยอ่ามันจะมีเป้า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ก็ที่ สองเก้าห้าหกอ่าตอนนี้ชนแค่แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ายังยืนไม่ได้นะ สอง สองแปดหกแปด ก็ถ้าจะย่อพักตัวเป็นการย่อพักไม่ไม่น่าไม่ควรหลุดตรง สองแปดหนึ่งสี่ จนถึง สองเก้า สองเจ็ดเก้าศูนย์ เนาะเพื่อรักษาโมเมนตัมของการย่อเพื่อขึ้นต่ออาจจะลงมาแตะแค่หัว พี พี ซ้ายตรงนี้เนาะเนี่ยแตะหัว พี พี ซ้ายปุ๊บแล้วก็แล้วก็ขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนตรงนี้เนาะ ยังไงภาพใหญ่ของทองคำก็คือยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นเนาะอ่าเล่นเล่นเล่นย่อย่อ buy ในภาพใหญ่ยังไงก็ยังยังได้เปรียบเนาะแต่ว่าในการเล่น อ่า sell เนี่ยก็คือให้ sell ที่แนวต้านเพราะว่ามันจะมี อ่าการควบคุมความเสี่ยงที่ง่ายกว่าเนาะอ่ะโอเคในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย bearish bearish มาแล้วนี่เนี่ย bearish มาแล้วอ่า bearish ได้มาแล้วคือตอนที่มันออกข่าวแล้วก็ยิงขึ้นไปข้างบนเนี่ยโอ้โห bearish ได้นี่คือชัดเจนมากคือคือเรามาระวังการการย่อแล้วก็หลุด low ตรงนี้แล้วกันสองแปดสามสี่ หลุดสองแปดสามสี่นี่คือโอ้โหลงลงต่อได้ถึง ลงต่อได้ถึงสองแปดศูนย์สองจนถึงสองเจ็ดเก้า สองเจ็ดแปดสองเนาะซึ่งเห็นไหมตามตามไอเดียของ time frame day ก็คือไม่ควรหลุดสองเจ็ดเก้าศูนย์เนาะโดยโดยประมาณเพื่อรักษาโมเมนตัมของการขึ้นต่ออ่าประมาณนี้ก็ก็ลุ้นลุ้นย่อพักตัวแล้วกันตอนนี้คือแต่ว่ารักษาโมเมนตัมคือเลี้ยงเลี้ยงตัวเกาะเหนือเส้นฟ้าขึ้นไปได้เนาะแนวถัดไปก็คือถ้าย่อมาก็แถวๆเส้นเส้นน้ำเงินตรงนี้ก็ประมาณสักสองแปดหนึ่งห้าโดยประมาณอ่าไอเดียของการขึ้นของชุดนี้นะให้ดูนะ อ่าขึ้นตรงนี้เนี่ยเป้าหมายในการขึ้นของเขาอยู่ที่สองเจ็ดเจ็ดแปดเนาะที่เป็นเป้าสุดซอยของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปถึงเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็เกิดการย่อพักตัวหนึ่ง sto oversold เนาะตรงนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปไปหาเป้าหมายถัดไปคือตรงนี้เป้าหมายตอนนี้คือเห็นไหมสองแปดเจ็ดห้าเป็นกลายเป็นแนวต้านใหญ่เนาะก็ชนรอบรอบที่หนึ่งรอบที่สองไม่ผ่านนะยืนไม่ได้นะก็ ไหลตอนนี้คือไหลไหลลงมาแล้วสี่ชั่วโมงก็ ถึงเป้า สองหกจุดแปด ของชุดขู่ของ time frame สี่ชั่วโมงเนาะในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเราลุ้นของการย่ออะไรย่อหนึ่ง sto oversold อ่ะการย่อหนึ่ง sto oversold ก็คือ ดูดูเห็นไหมสัญญาณเนี่ยคือมันยิง new high ขึ้นไปก็จริงเนี่ยตรงนี้เนาะปึ๊บเนี่ยยิง new high ก็จริงแต่ว่าโอ้โหนั่น bearish นี่คือมาตลอดทางเลยนั้นตอนนี้คือ ย่อลงมาถ้าย่อลงมาตรงนี้นะ ย่อลงมาจน oversold ตรงนี้นะ ให้เห็นการลงมาจิ้ม oversold ไม่หลุด low ตรงนี้นี่ไม่หลุด low ตรงนี้โอเค ยังมีโอกาสเด้ง rebound ขึ้นไปต่อ เพราะว่าเห็นไหมเทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นได้แข็งแรงเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ low นี้เป็นแนว stop loss อ่ะ สองแปดสามสี่จุดสามศูนย์ สองแปดสามสี่จุดสามศูนย์ เราจะใช้แนวนี้เนาะเป็นแนว stop loss กรณีที่เราจะเล่นย่อ buy เพื่อเล่นไปตามเทรนด์อ่าเพื่อเล่นไปตามเทรนด์เห็นอะไรอีกเห็น key bear key bearish ก็คือเนี่ยยิงขึ้นไปปุ๊บอ่ะหลุดปั๊บ swing low ตรงนี้ลงมานี่หลุด low ตรงนี้แล้วด้วยเนี่ยตรงนี้เนาะกลายเป็นว่าไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือแนวต้านนี่เนี่ยไอ้โซนเนี้ยคือแนวต้านส่วนแนวแนวรับข้างล่างก็คือเห็นไหมแท่งแดงแท่งเขียวปุ๊บ break high ปักตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยจะกลายเป็นแนวรับละจะกลายเป็นแนวรับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในโซนของการอยู่ในลมของการ sideway ในชุดนี้เนาะหนึ่งชั่วโมงตอนนี้อ่ะหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เนี่ยมันมีเป้าขึ้นอยู่ก็คือตรงนี้นี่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 ตรงนี้เนาะตอนนี้เล่นไปไหนแล้วนี่ตอนนี้คือเล่นไปจนถึงสุดสุดซอยตรงนี้เนาะเล่นสุดซอยตรงนี้เสร็จเรามองว่าชุดนี้วัดเป้าเป็นชุดขู่ขึ้นไปเนาะนี่ตรงนี้อ่ะตอนนี้คือขึ้นไปถึงอะไรขึ้นไปถึงแนว สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบถึงเนาะสองแปดแปดแปดมาแค่สองแปดแปดหกเท่าไหร่สองแปดแปดหกจุดเจ็ดห้าเนาะเมื่อวันศุกร์เนาะเอ่อแล้วก็ยืน สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไม่ได้ก็ลุ้นเพาะย่อพักตัวส่วนตัวมองมองย่อลงมาแถวๆโซนนี้เนาะสอง สองแปดสี่สี่เนี่ยก็ต้องมาดูว่าวันจะมี <coughs> ต้องมาดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเปิดกระโดดลงหรือเปล่าเราขอไปดู บี ที ซี นิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีไอ้ บี ที ซี นี่ก็จะจะสะท้อนสะท้อนเป็นเอ่อเป็น benchmark ให้ได้เนาะอ่านี่มีการ rebound เนาะของวันเสาร์วันเสาร์คือย่อลงมาตรงนี้เนาะวันศุกร์นี่คือตรงนี้เนาะนี่นี่วันศุกร์ก็คือขึ้นไปถึงแนวต้านตรงนี้เนาะแล้วก็ทิ้งตัวฟืดแล้วก็ sideway แล้วก็ดีดเพราะฉะนั้นเฮ้ยพรุ่งนี้ทองคำมีลุ้นมีลุ้นดีดขึ้นไปก่อนแต่ว่าให้เรามาระวังว่าจะเป็นแค่การดีด rebound เพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เราจะเล่นอ่าเล่นเล่นจังหวะ rebound ขึ้นไปก่อนแล้วกันนี่ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวนะผม mark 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 แนว เอฟ วี จี ให้ก่อนส่วนนี้เนี่ยสองแปดเจ็ดสามอ่าสองแปดเจ็ดสามไว้วันพรุ่งนี้อ่ะเนี่ยตรงนี้เรา mark โซนว่ามันเป็นแนวต้านของวันพรุ่งนี้เนาะสองแปดเจ็ดสามเอาทุ่นๆเลยแล้วกันอ่ะนี่ผมใช้ตรงนี้นะสองแปดเจ็ดสามนะโอเคเพราะเวลามันลงมันลงรวดเดียวเนาะมันไม่มีการขึ้นมาเป็น high retest ยังไม่มีใน time frame สิบห้านาทีดูดิสิบห้านาทีเนี่ยต้นรอบข้างล่างอยู่ตรงไหนนี่ต้นรอบข้างล่างจริงๆมันมีสัญญาณ bullish di ตรงนี้เนาะ first นี่แล้วก็ปักปักขึ้นไป break high นั้นการย่อลงมาเนี่ยต้องดูดูว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยมันขึ้นไปถึง target ของชุด bullish di ตรงนี้หรือเปล่าอ่าไปดูดิถึงไหมไม่น่าถึงเนาะ เออ ไม่ถึงแค่โห ย่อมาแค่แนวอะไรฮะ ย่อมาแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นั้น target ถัดไป โอ้โห ถ้ามัน break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ โอ้โห ขึ้นไปถึง สองแปดเก้าสอง สองเก้า แล้วก็นู่นเลย สองเก้าศูนย์ สองเก้าสองแปด ยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นเนาะวันนั้นก็โห หนึ่งแล้วก็ดูดิ อ่า เติร์ด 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 ปั้งลงมา อันนี้คือทำ bullish div ของชุดนี้ด้วย นี่นี่ตรงนี้นะ เห็นไหมโอ้โหนั่นชัดเจนเลย เนี่ย bullish div เออ bullish เนี่ย bullish div ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราวัดชุดนี้ไปด้วย นี่ตรงนี้เนาะ อ่า ขึ้นไปแค่ อ๋อ นี่เล่น มันเล่นเป้าชุดนี้เนาะสองแปดแปดหนึ่งอ่ะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เพราะนั้นจากกรอบตรงนี้ อ่า จุดหมุนของราคาฝั่งลงก็คือ swing low นี้แล้วนะ นี่ swing low นี้แล้วนะ นี่ อ่า จุดหมุนของราคาฝั่งลงคือ สองแปดห้าแปดจุดเก้าเจ็ด สองแปดห้าแปดจุดเก้าเจ็ด สองแปดห้าเก้า แล้วกัน ผมใช้เป็น สองแปดห้าเก้า เนาะ เออเนี่ย low นี้ low นี้ เพราะถ้าหลุด low นี้ลงมาก็มองย่อพักตัวลงมา แนวถัดไป เรามองแถวๆสัก สามสิบแปดจุดสอง ของสวิงชุดนี้ สอง นี่ก็คือ ก็คืออะไรฮะ นี่เลย neckline ซ้ายมือตรงนี้เลย สองแปดสี่เก้า แล้วกัน ผมใช้เป็น สองแปดสี่เก้า เนาะ สองแปดสี่เก้า จนถึง จนถึง สองแปดสี่ห้า อ่า สองแปดสี่ห้า เป็นแนว เป็นแนวอะไรฮะ เป็นแนวรับของวันพรุ่งนี้เราก็เช็ค เอช วัน oversold ด้วยนะ เพราะถ้าลงมาจน เอช วัน oversold อย่าลืมว่า เฮ้ย ถ้ามันหลุด low ถ้ามันหลุดนี่นะ ถ้ามันหลุด low ตรงนี้เนี่ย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  low เนี้ยปุ๊บ เด้ง rebound เรามองถึงการเด้ง rebound เพื่อลงต่อแล้วนะ เพราะว่า เอช วัน มันเสียโครงสร้างเนาะ มันเสียโครงสร้างเป็น change มัน change of character ตรงนี้เนาะ นั้นกรอบตรงนี้ อ่า เราใช้ เราใช้ประมาณนี้แล้วกัน สอง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สาม จนถึง สอง สอง แปด เจ็ด เจ็ด ตรงเนี้ยเป็นแนวต้านของวันพรุ่งนี้ เป็นแนว เป็นแนว เอฟ วี จี เนาะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ใช้ swing high ตรงนี้เป็นแนว stop loss เพราะถ้า break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มองขึ้นต่อไปหา สองพันเก้าร้อย เนาะ อ่า swing high นี้ สองแปดแปดหกจุดเจ็ดห้า นี่ โอเค กรอบได้แล้วเรียบร้อย เอ่อ นับทุกสวิงให้แล้วนะ นี่นับทุกสวิงให้แล้วนะ นั้นกรอบวันพรุ่งนี้ใช้แผนนี้ได้เลย รวมในการเล่นวันพรุ่งนี้ส่วนตัวมองว่าประมาณ สามสิบ เหรียญนะ เนี่ยถ้าเรานับจาก swing low ไป swing high ตรงนี้ก็โอเคพอดี สามสิบ เหรียญพอดี เล่นในกรอบตรงนี้แหละอ่ะคาดหวังถึงการเล่นในกรอบประมาณนี้เนาะ โอเคฮะอ่ะเดี๋ยวผมรับเบลตัวอักษรแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้อีกทีหนึ่งเนาะ สรุปแผนให้อีกทีหนึ่ง โอเค สรุปแผนทองคำวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ สิบ รอบกลางวันเนาะ กลยุทธ์หลักก็คือเราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับก็คือโซนนี้เนาะเราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับโซนนี้ถ้าวงพรุ่งนี้เปิดมาอันนี้ตรงนี้เนาะดูตรงนี้นิดนึงถ้าพรุ่งนี้เปิดมากระโดดข้ามลงนี้เลยนี่นี่ข้ามตรงนี้ลงมาปุ๊บอ่ะตรงนี้เราแล้วก็ให้เช็คสัญญาณ oversold เนาะโซนนี้เราสามารถเล่นย่อ buy ได้ แต่ว่าอย่าหลุด low นี้นะหลุด low นี้ สองแปดสามแปดโอ้โหก็ลงต่อไปหาเป้าหมายถัดลงต่อเป็นของ time frame สี่ชั่วโมงเลยนะประมาณเป้าลงก็คือประมาณ สองพันอ่าเท่าไหร่วะ สอง มันจะเป็นเป้าลงของสี่ชั่วโมงเนาะก็คือตรงนี้นี่ถ้าถ้าหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บเป้าลงจะอยู่ที่สองเท่าไหร่นุ่นสองแปดศูนย์หนึ่งเลยหนูสองแปดศูนย์หนึ่ง สองแปดศูนย์สองอ่าส่วน one hour ถ้าหลุดตอนนี้ถ้าถ้าหลุด swing low เนี้ยเราจะเล่นเด้ง sell ตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ของหนึ่งชั่วโมงก็จะลงไปถึง อ่าสองแปดสามหนึ่งแล้วก็สองแปดหนึ่งแปดแล้วก็สองเจ็ดเก้าหกโดยประมาณอ่าจากชุดตรงนี้เนาะอ่าส่วนสิบห้านาทีเนี่ย ให้เราเราเราเช็คตรงนี้ก่อนว่าถ้ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บตรงนี้แล้วก็สิบห้านาที overbought เนาะพร้อมสัญญาณอ่าหรือสิบห้าหรือสามสิบนาที overbought เนาะตรงนี้เป็นแนวต้าน เอฟ วี จี เนาะอ่า ดูแนว volume นิดนึงอ่ะดูแนว volume ของทางชุดตั้งแต่ชุดที่เขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้เนาะนี่ตรงนี้ อ่านี่ นะอ่าโซนขอบบนตรงนี้โหแล้วมันระวังว่าเฮ้ยมันเป็นแนวต้านใหญ่นะแต่ถ้าย่อลงมาเนี่ยแถวๆขอบล่างเนี่ยไม่หลุดฐานล่างตรงนี้นะ ก็สามารถเล่นย่อ buy ขึ้นไปได้อ่ะกรอบประมาณนี้แล้วกันของวันพรุ่งนี้เนาะกลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy ที่แนวรับเนาะเพราะมันจะใกล้จะ oversold แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเด้งขึ้นไปก่อนก็เราก็เล่นเด้ง sell ที่แนวแนว เอฟ วี จี โซนบนตรงนี้เนาะเป็นแนวเป็นแนว volume ของชุดบนแล้วกันประมาณนี้โอเคฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับอยู่ที่ราคาเปิดพรุ่งนี้นะ เออดูด้วย